เฮ้ย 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 สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนาลิสิเหมือนนะวันนี้อาจอาจจะเห็นหน้าปกแล้ววันนี้เรามาแข่งยิงจุดโทษกันทุกคนเป็นรายการครั้งแรกเลยที่ผมมาแข่งยิงจุดโทษมีน้องชวนมานี่นี่นี่สวัสดีครับนี่ครับมาวันนี้เราส่งกี่ทีม
วันนี้ส่งสองทีมครับ
ทีมแรกคือทีมพวกผมใช่ไหม
ใช่
มีผมมีเฮียไอซ์แล้วก็มีเฟรมอยู่หลังกล้อง
แล้วก็เออพี่นายเป็นประตูแล้ว
ผมเป็นประตูด้วยวันนี้ผมเป็นประตูด้วยขอขออีกยิงเองแล้วเป็นประตูเองเงินรางวัลเท่าไหร่เงินรางวัลเท่าไหร่
หมื่นสองครับ
หมื่นสองก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะนะ เยอะนะเราจุดโทษอะ
เยอะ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 
ขอสามเซฟได้ป่ะ
ได้ไม่ต้องห่วงผมเฟซไปแล้วประตูประตูประตูเล็กด้วยเฟรมดูประตูด้วยเฟรมดูประตูประตูไม่ใหญ่นะ
เดี๋ยวรอบนี้เลยขอเอาถุงมือให้ เดี๋ยว
ได้ได้เอาถุงมือมาด้วยเดี๋ยวถุงมือมาด้วยวันนี้ผมจะเป็นทั้งคนยิงและเป็นประตูนี่เนี่ยอย่าดูนักเตะนี่เฟรมก็จะมามายิงจุดโทษด้วยนะเฟรมยิงจุดโทษบ่อยไหม
ยิงบ่อยพลาดครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียวครั้งนั้น
ไปพลาดที่อะไรนะยะลา แล้วโค้ชนายอ่ะเคยเคยพลาดปะ
พลาดเนี่ยเพิ่งขึ้นไปนี่แหละ
<laughs> น้องเชลซีพลาดยิงออก
ไป
โค้ชนายซัดคาทานครับ
ก็วันนี้เราจะมาแก้มือใหม่รอดูว่าจะเป็นไงครับแต่ว่าวันนี้อย่ารอเฮียมาก่อนเฮียยังไม่มามาสายวันนี้เราจะมีกิมมิกนิดนึงเดี๋ยวค่อยบอกตอนเฮีย
คืออะไรครับ
อุ้ย
เออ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 
อุ้ยโชว์วิงด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
ใครใส่วิงเอาเอามึงเอาวิงมาใส่อ่ะ
เอาแน่นอน
อุ้ย
มึงเอาวิงมาใส่เหรอไอ้เหี้ยว่าตกรอบแน่เลยว่าตกรอบแรกเลยเฮียเอาวิงมาใส่นี่
แน่นอนครับออกงานเราต้องใส่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมใส่วิงผมเล่นดีขึ้นนะ
เนาะใส่วิงเล่นดีขึ้นไหม
อ๋อใส่เล่นอันนี้คุณใส่อะไรเนี่ย
ไอ้อาดิดาสร้อยปุ่มร้อยปุ่มร้อยปุ่มนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูสีหน้านะถ้าไปเจอที่ไหนบอลดึงสายอย่าไปอย่าไปอยู่ใกล้นะสองคนนี้นะสองคนนี้คนนี้คนนู้นนะไม่ได้เลยไม่ได้เลยสนามแถวกรุงเทพเขาแบนหมดแล้วทุกคน
ร้อยก่อนรอก่อนเออร้อยปุ่ม เอ้ย เรียบร้อย เออโซนหนองจอกเขาไม่ได้เล่นแล้วครับโซนหนองจอก
อันนี้จุด ใช่โซนหนองจอกเขาไม่เล่นแล้ว
ใครบอกเอาจริงแล้วนะ พูดเล่นเหรอพูดเล่นใช่ไหม
อันนี้ อันเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้พูดเรื่องจริงสองคนเนี่ยเนี่ยเสื้อขาวก็คนใส่หมวกอ่ะ อันนี้เจอที่ไหนเจอที่ไหนระวังไว้นะทุกคนไอ้ที่ไปเตะอยู่หนองปุงหนองปื้อเนี่ยคู่นี้เตะครับ <laughs> ไปพูดเล่นพูดเล่นครับทุกคนโอเคทุกคนน้องมาถุงมือมาให้แล้วนะ
คุณป่ะ หนองมือด้วย
พี่ไม่ใส่อาจจะไม่ใส่ถุงมือ
โหมือแตกนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรปกติได้ยิงอย่างยิงเบาๆแบบนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วน่าจะเตะเป็นคู่ต่อไปนี่แหละแต่ตอนนี้เฮียไม่มาทุกคนเดี๋ยวผมไปซ้อมกันโอเคทุกคนนี่ยิงจุดโทษนะจุดสองนะไกลอยู่นะมันไกลอยู่นะแต่ประตูมันเล็กทุกคนอาจจะเห็นมองว่าไม่ไกลมากเลยนะแต่ว่าถือว่าใช้ได้อยู่นะ
ซ้อมก่อนดีกว่าพี่นายเป็นประตู
ซ้อมซ้อม อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนเฮียเร็วดิ
นี่ครับเฮียไอมาแล้วครับมาช้าเลย
ซ้อมก่อน
นี่นี่ลูกซ้อมลูกซ้อมก่อน ไม่รอด
ตรงกลางมันตรงกลาง
ไม่รอดพี่คิดว่าทีมเราจะรอดปะ
เฮ้ยรอดอีกกูรอบแรกก็ให้ผ่านก่อน
ลูกแรกยังเซฟไม่
อ๋อ
แต่แต่ว่า
ได้ครับ
พอเป็นประตูเลย
ว่าไม่รอดว่ะ
ว่ารอบแรกแน่ว่ารอบแรกแน่
ไม่เราอันนี้เราแค่วอร์มไม่เฉย
มือเปล่าได้ป่าวะรองเท้า
โอ้ยไม่มีประตูก็ไม่เข้ายังไงนี่เนี่ย
ไอ้ยากว่ารอบแรกแน่นี่ครับคนสุดท้ายมาแล้วทีมเราที่จะลงยิงมาช้าจัง
ครับ
มาช้าจัง
นี่ต้องทำงานครับ
เดี๋ยวเราให้เฮียซ้อมก่อนอันนี้จะอันนี้เฮียเป็นคนส่งนะเอางี้ทีมผมรอบรอบนะแม่สามคนเฟรมมาด้วยเฟรมมาฟังเลยทีเดียว
ไปมาสี่คนสี่คนใช่ไหม
เฟรมมาฟังเลยสี่คนใครยิงไม่เข้าเสียลูกละร้อย
โอ้ยกูแถมม้วนหน้าให้ด้วยดีกว่า
อ่าได้อ่ายิงไม่เข้านะเดี๋ยวเอาไปดูจุดก่อนดูจุดก่อนนะ
พี่นาย ข้าม
อ่าได้ได้ได้ตรงนี้นะตรงนี้นะไปซ้อมไปซ้อมกันไปซ้อม
เดี๋ยว นี่ต่อให้แบบไม่ต้องผูกเชือกด้วยอ่ะ
โอ้ยไปเราไปซ้อมกัน โอ้ กูว่าแล้วกูกูว่าแล้วกูเห็นตังค์อะ
เอาเมื่อกี้เราวอร์มไม่เฉย
อันนี้เล่นเมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่นเฉย
เมื่อกี้เราวอร์มไม่เฉยดูโค้ชนายเนี่ย นี่นี่นี่
เขายิงแบบว่าเขายิงแบบช้า
เขายิงเข้าดูเขายิงเข้าเขาพูดได้
ยิงแบบช้าพอ เออเป็นไงล่ะนี่ซ้อมนี่ซ้อม
โอเคโอเค
โอ้เรียบร้อยเลยเฟรมไหมมา
เอาถุงมือไม่ใส่ด้วยเหรอ
ไม่ใส่ด้วยใครยิงคนแรกมา
มาครับพูดไปเยอะด้วยครับ นี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮียยิงก่อนไหมล่ะ
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน ชายหน้าแหกแน่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาดูลูกนี้กันว่าเฮียจะยิงเข้าไหมถ้ายิงเข้าก็ไม่ต้องถึงมือผมผมจะได้เซฟแรง
เข้าชนะเลย
อ่า
ไว้
เฮ้ยเฮีย
ไม่ต้องยิงบอกแล้วกูเซฟได้ บอกแล้ว
เอาต้องเอาอย่างนี้ทุกแมตช์นะ
เออทุกแบบกูเซฟได้อยู่แล้วเออบอกแล้ว
เฮียยิงไงเยี่ยวเยี่ยวแมวโอ้แม่ง
อะไร
แล้วเย็นตาโฟเย็นตาโฟเดี๋ยวไปเย็นตาโฟไปเย็น
ทุกคนมาดูถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลโคตรใหญ่ใหญ่จริงดูทุกคนดูถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลแบบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพี่ให้ดูถ้วยรางวัลนะถ้วยรางวัลจุดโทษใหญ่ใหญ่กว่าบอลเนี่ยใหญ่จัดอะทุกคนดู ยังใหญ่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะดูเนี่ยทุกคนดูโคตรลึกไอ้ทีม A เข้ารอบไปแล้วเหลือทีม B นะชนะไปแล้วแมตช์หนึ่งเราดูแมตช์ที่สองครับ
เฟรมไม่รู้เรื่อง
เฟรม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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้ยังมึงยิงอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยังยิง
นี่ นี่ต้องงี้
เดี๋ยวหน่อยเฮีย
อ้าว
เออ เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
จริงโคตร
นี่นิ่งด้วยนิ่งด้วยดูเฮียไว้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห อ้าว เฮ้ยโคตรชัวร์ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้เด้งมันเข้าเลย แม่งเด้งเข้า แม่งเด้งเข้า
โอ้จะเซฟได้อยู่แล้ว
สาเซฟเลยนะ เออ
อุ้ยกล้ามขาโรนัลโด
มัวแต่ไปเก็บไข่เมื่อกี้เก็บไข่ปล่อยบอลเฉยเลย
เราจะเซฟลูกที่ห้าได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ที่หนึ่งที่หนึ่งเออไง หมดแล้วอาทิตย์ชนะสองเข้าแล้วเข้ารอบแล้วเข้ารอบแล้ว
ยิงที่ขาทำไมตึงนี่น่าวะ
ค่อยๆด้วยนะไม่ได้ยิงธรรมดานะ
เข้าที่หนึ่งของสายแล้วเดี๋ยวรอไปรอบต่อไป
ไหนขอดูกล้ามขาหน่อย
นี่กล้ามขานี่ ดูกล้ามขา
นี่ครับเรามาดูทีมที่สองเตะครับนี่ทีมสองนะประตูตัวนี้ครับ อือหือนิดเดียวปะตัวนี้แปรนะมาดูตัวนี้แปรนะทุกคนนะตัวนี้ตัวนี้ตัวลีกเลยทุกคนดูดูนะแปรนะเขาเปิดให้แปรซูนเสาโอ้โหเป็นไงเราแปรสุดแปรสุดครับตัวนี้แปรสุด
ทีมทีมเอกับทีม
โอ้โหเอาอีเชลรถดักถามเลย โอ้โหสวย เฮ้ยเรียบร้อยเอ้ยเข้าชนะเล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 ย เออเรียบร้อยครับชนะแล้ว ทีมทีมบีชนะแล้วครับทุกคน เข้ารอบต่อไปครับ
เอาเอาเอาใหม่ครับเมื่อกี้กล้องไม่เห็นครับ
เข้ารอบต่อไปครับ รอดูว่าเป็นไงเฮียต้องเอายิงแรงๆคนนี้จะเปลี่ยนมุมทำไมเฮียไม่เปลี่ยนมุมอ่ะ
เฮ้ย มันแซวมันมีคนแซว
เออ
อ๋อมีคนแซวเสียเสียมาที่ไง
ไงเราก็เลยเป็น เอาใหม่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 
โอเค
นี่ครับชุดสอง เตะนัดที่สองครับ เราดูจะเป็นไง โอ้โห
จะทำเป็นตัวอย่าง
อ๋อออกแล้วอ่ะชนะแล้วยิงเข้าชนะแล้วนะ ยิงเข้าชนะเลยนะเนี่ย เออ โอ้โห เออเรียบร้อย ชนะครับชนะเรียบร้อยแล้ว เนี่ยใครจับเนี่ยใครจับไอ้จับ จับเลยจับเลยทีมเอนี่ทีมเอ
เมื่อกี้จับมั่วไปแล้ว
นี่จับมั่วไปแล้วได้อะไร
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยดึกกว่าเก่าอีกตัวนี้ไอ้เหี้ยต่อกันเลยป่ะต่อกันเลยต่อกันเลยยิงต่อกันเลย
ยี่สิบสองผมขอเว้ยใครจะจับ
อ่า อยาก rematch ครับอยาก rematch กับพวกผมนะอยาก rematch นะ
ครั้งนี้เอาแบบว่ามือหักเลยป่ะ
เออมือหักเลย
มือหักแบบเข้าโรงพยาบาลห้อย
เออ ไอ้เหี้ยเตะคู่ท้ายห่ามเลยอันนี้อันนี้คู่รองนี่คู่ท้ายตอนนี้ทีม บี จะเป็นคนยิงก่อนทีมพวกผมนะเราดูว่าจะเข้ารอบหรือเปล่า ครับดูครับ โอ้โหตรงกลางเลย อุ้ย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  เอ้ยเรียบร้อยไปเฮ้ยเข้าเข้ามีสิทธิ์ชนะเลยนะไปแต่เข้าชนะอยู่แล้ว โอ้โหเหี้ยนิ่งจริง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  เรียบร้อยชนะแล้ว ทีม บี ชนะเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวรอไปดูทีมพวกผมต่อเลยครับว่าจะชนะหรือแพ้ครับโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้าสองทีมนะทีม A ทีม B นะขอแค่อย่าเจอกันก็พอที่เหลือเจอได้หมดเลยตอนนี้ขอแค่อย่าเจอกันไปเดี๋ยวเราไปจับฉลากกัน
ต่อไปหล่อบีครับ
รอบีผมจับเองรอบีรอบีจับเองอันนี้อัน อย่างนี้ก็จับรอ
ดีๆนะไม่ใช่จับเจอกันเองนะ เอ บี อ่ะ
สิบสี่
สิบสี่ครับสิบสี่
ไปเองจับรอเอจับมันเหลืออันเดียวแล้วมันเหลืออันเดียวแล้ว
เบอร์เจ็ดเลขที่ออก เบอร์เจ็ดเบอร์สิบเอ็ด
โอ้สิบเอ็ดนะเจอใครวะอ่าเฮ้ยได้คู่แล้วได้คู่แล้วนะ เราไม่ได้เจอกันเองเราไม่ได้เจอกันเองเราไม่ได้เจอกันเองครับ
ขอ signature หน่อย signature
สองลูกก็ยิงเข้ากลาง
ก็กดดันนะก็ครั้งก่อนยิงไม่ได้มาไงเราก็หมดกำลังใจไงเมื่อกี้หน้าทีมเรา
เออเออ ได้ครับ เบอร์แปด เฮ้ย
เขารอดใจเขารอดใจผมไม่ต้องยิงบอกแล้วเป็นไง โอเคครับ
เย้
เป็นไง
แตกด้วยเมื่อกี้
อ่าเป็นไงยิงยิงก็โอเคทุกคนตอนนี้เข้ารอบไปรอบเจ็ดแล้วนะเฮ้ยเราเข้ารอบเจ็ดเลยนะ อันนี้ทีม บี ยิงนะอันนี้ครับ ตอนนี้ทีม บี จะเป็นคนยิงก่อนทีมพวกผมนะเราดูว่าจะเข้ารอบหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบบีสุดยอดเว้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเชี่ย เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสาเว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 ้ย อู้ เฮ้ย เรียบร้อยเนี่ยทีมทีมบีตกรอบแล้ว
ไปก่อนนะ
ทีมบีไปก่อนครับทุกคน
ไปก่อนนะ
ทีมบีไปก่อนครับทุกคน
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะเหลือทีมเราแล้ว
เดี๋ยวเราจะกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมา
ตอนนี้เหลือทีมเรา ขนาด ตอนนี้เหลือทีมเราแล้ว
นี่แหละเดี๋ยวทีมเรา
เหลือทีมเราแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดทีมสุดท้ายครับรอดูว่าจะเป็นไง
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดทีมนะครับ จะมีฉลากหนึ่งใบ เข้าไปรอบรองเลย
อ๋อรอบสี่เลยครับกูจับเองกูจับเองกูจับเอง
หนึ่งเจอสองสามเจอสี่ห้าเจอหกเข้ารอบรองสามทีม
จับเอง ได้ผมไปรอเลยรอบสี่อ่ะ
เข้าใจนะตามนี้
มั่นใจซะด้วย
ไม่เป็นไรแล้วแต่
สี่
สี่
สี่เออ
เก้ายังไม่ออกนะครับ
ครับเทวดาไม่ออกเปิดเองเลยให้เปิดเองเลยครับเทพเจ้าเทพเจ้า
ไอ้เหี้ยเขาได้แล้วเขาได้เทพเจ้าไปแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮียยิงมาเอาชุบ
แล้วต่อแพ้เลย
เอามาดิเอาอะไร
ยิงก่อนเปล่ายิงก่อนเลย
เอาใครยิงก่อนเอาได้มา
อ่ะ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะยืนตรงกลางว่ะ วายเสา ใช่แต่ว่าถ้าพวกชัยจะเข้าไปไม่ง่ายลุ้นเลย <laughs> โอ้ยยิงโคตรดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ้ายิงออก เจ้าจะได้โอเคโอเค เออ โอ้ชนะรอบแรกมาเราไม่เป็นไรโอเคก็รอบเจ็ดที่สุดเป็นรอบเจ็ดได้สนุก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 โอเค
โอ้โห
โอเคครับสนุกสนุก
ลึกนะลึกนะเข้าลึกนะ
ใช่ลึกลึกถือว่าลึกอยู่โอเคก็ ไอ้เฟมึงไปเป็นบาตาบาปจุดโทษแล้ว
ไม่เป็นไรม้วนหน้า
เออเฟมึงม้วนหน้าเลย เออโห ตาบาปแล้วไอ้เฟมึงโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ลืมกดใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องโค้ชนายนะครับไปไปก่อนครับ